โอเคครับ เราก็มาต่อกันนะฮะใน Splinter Cell ครับ Co-op นะฮะกับแขกคนเดิมครับ
ก็เหมือนเดิมอะครับไม่ต้องอธิบายเงี้ย
ไม่ต้องอธิบาย
เฮ้ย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 โอ้โหตกใจนึกว่าใคร
เฮ้ย มาก็เฮียเลย
ลูกเสือชาวบ้านเองมัน
เอา
mark mark ไงวะไม่ได้เล่นนานเอา
กด คิว
ไม่ได้เล่นนานมันเอาแล้วเป็นเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยหลุด
เอา
เฮ้ย
ครั้งที่ห้าละเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อย่าเพิ่งหลุดตอนนี้ เออครั้งนี้อะไรก็ไม่รู้
ไม่สน จะเกียนต่อ
อ่าฮะมาเกียนต่อนะใน Splinter Cell
เอ้ ยกดมั่วอีกแล้ว
เกียนต่อใครเราไม่สนใจเราจะเกียน
กูไม่สนกูจะเกียนเอ้ยมีสองตัวอย่าลืม
สองตัวรู้ฮะ ไอ้เคียนี่ยืนหลับเหรอเอาสัตว์เอ้ย
ข้างหน้าก็โดนเอาเอาเอา
โอ้ยกูไม่เอาแล้วกูไม่ไม่วิ่งแล้วกูจะเดิน ย่องไปก็ได้วะ
ไปคอยย่องกัน เอา
ไม่กองไม่ย่องกูจะกิ้งไป
กิ้ง ไปพี่ไม่ต้องไม่ต้องฆ่าใครแล้วไม่ไม่ฆ่าใครแล้วกูเครียดแล้ว
เออ ไม่ฆ่าก็ไม่ฆ่าวะแต่ว่ามันจะมันอาจมีโอกาสเห็นได้นะ
ฮะต้องบางคนเท่านั้น เนี่ยอย่างไอ้เฮียนี่ยืนต่อหน้าต่อตาก็โดนแทงเข่าไป
อืม
นี่ก็สมควรแล้วโง่
จริงๆจะทำ achievement อย่างหนึ่งนะก็คือ Advanced Steel เนี่ย
ไอ้เฮียนี่เขาทำอะไรเนี่ย
นะ
ไม่รู้
หัว ทำ achievement ก็คือผ่านด่านโดยไม่มีใครเห็นนะ ไม่ไม่ไม่แม้แต่สปอตอะ ไม่มีแม้แต่เตือนอะ
โอเคมา
ทำเล่นอย่างนั้นได้โคตรเก่ง
คิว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 ไก่คิวไก่
หวัดดีเออ
มาซะหล่อเลยตานี้ ให้มันหล่ออย่างนี้ตั้งแต่ต้นยันท้ายนะพี่
อืม
เดี๋ยวด่านตอนท้ายๆเราตายกันหา <laughs> กระจุยอ่ะด่านนี้พูดไง
เออ มีสองตัวเว้ย
ใจเย็นใจเย็น
ลงไปทำไมนะ เก็บเหรอ
อยู่ไอ้แค่นี้กันต่อยหน้านี่
โอ้
มีอีกตัว
เดินไปสักทีสิวะ แค่กล้องกูก็ลำบากใจพอแล้ว เออเดินมาละเดินมาละ
โอ้เกือบเกือบ ตรงนี้เอาเป็นไรเนี่ย
เอา เฮ้ยคอมมึงอย่าหลุดดิวะอีบา
ไอ้แกล้ง คอมเอาคอมไปพังทิ้งก็ซื้อใหม่มา
เออหน้าหน้าพังทิ้งเหลือเกินเอ้ยเสียงอะไร
มันเหมือนจะเห็นศพแล้ว
ผมปีนมาละ
โอเคเข้าห้องมึงเข้าห้อง
ผมจะคราวนี้ผมจะไม่ออกแล้ว
ลูกเสือชาวบ้านอู้ลูกเสือชาวบ้าน
ค่อยๆค่อยๆอย่าอย่ารีบอย่ารีบ
กูเดินกูเดินอย่างนี้เลยมันยังไม่เห็นนะโอ้ นี่มึงเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ยมึงมึงสอบมาแล้วมึงให้พ่อมึงยัดเข้าเนี่ยไอ้สัตว์โง่จริง
ตกฉลากได้จะเอาอะไรเราเราไม่ได้ใช้อะไรเลย
ตรงนี้รู้สึกต้องใช้ลูกกระสองเฮ้ยผมเคลียร์เอง เอ้ย
เอา
ก็จะไปเงียบเปลี่ยนใจอ่ะ
ปิดไฟปิดไฟ
นี่ตรง
ปิดไฟ
ชาวบ้านอยู่
เปิดประตูอุ้ย ตัวหนังสือกลับด้าน
เดิมนะฮะ เดี๋ยวเขาคุยกัน
การเจรจาเราจบแล้วยังวะกูได้กลับบ้าน
เขาบอกว่าเอาพนันบอลเมื่อวานอ่ะใครชนะเขาบอกว่าสเปนชนะ
เออไป
กูเล่นกูเล่นอิตาลีต้องสามหมื่นสัตว์นี่ชนะใช่ไหมนี่เอาตังเอาตังมาอู้เย่โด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 คิง เอ้ย
เอา เก็บแล้ว
เล่นเล่นสี่หมื่นเดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งในห้อง พี่จัดการอะไรตัวที่มันยืนตรงบันไดอ่ะ
อือฮึ กิ่งไปกิ่งไป โรลลิ่งโรลลิ่ง โรลลิ่ง ต่อยหน้า
โอเคปิดไฟ
โอเค
ไฟช่วยชาติ
เรามา นี่ฮะ เราเจอแล้ว
เฮ้ย ใครมี เอ เค ผมขอผมถนัดปืน เอ เค ที่สุดในจักรพี
อืม
พี่ยิงไอตัวที่มันอยู่บนหน้าต่าง เอ เค สองคนนั้นเคลียร์
เฮ้ยมึงพนันบอลไว้เท่าไหร่วะ
อืมเขาบอกว่าอืมก็พนันมาเยอะอยู่นะ วันนี้เป็นไรเนี่ยเล่น Splinter Cell แลกมา
แหลก <laughs> สแกนคอมบ้างไหม
ก็แค่ก็แค่ฟุตบอลน่ะอย่าเอาตังค์ใช้ไปเลยฮะเอาของกลับดีกว่าเฮ้ยมึงจะรีบไปไหนอ่ะเอาตังค์กูคืนมาก่อนดิสัตว์ อะไรวะพนันบอลที่ไปเอาตังค์ให้กู อะไรเนี่ย โอ้ไปแฟบไป อะไรเนี่ยเออ
เฮ้ยกูจะเอาตังค์ไม่ใช่ลูกตะกัว
อะไรครับ กูจะเอามา เอาลูกปืนไปก่อนแล้วกัน โอเค
โอเค
สาม
เรา
สอง
สอง
หนึ่ง กระปุ้มกระปุ้มกระปุ้ม
นั่นแหละครับปูครับปูครับปู ชาบูชาบู ไปไปไป
พร้อมแล้ว
อ๋อเล่นอะไรเนี่ย
ดับไฟดับไฟ
ดับไฟ ทำลายบ้านเขาทำลายข้าวของเหมือนเดิม ระวังหล่นใส่ตัวเองนะหลอดไฟใหญ่
รอบแล้วใส่ตัวเองเขียนแล้ว
ๆลงมามึง
เอ เอ เค สี่สิบเจ็ด
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายไป สปาย
หายหาย มันเป็น spy ใช่ไหมมันจะตุ๋ยเราพี่
เออ
เฮ้ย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 ปิดไฟก่อนเออ
ตรงนู้นสองตัวนู่น
มาแล้วมาแล้ว อะไรได้ชูก้ากูชูก้าพ่อไงกูคนไอ้สัส
อี
กูรู้จักชูก้าเลย ฟักโลด้า
เออ
อะไรมึงมึงมึงชอบเอเคอ่ะเออเหมือนกูเลยว่ะกูก็ชอบไอ้สัสไป
เออ
We'll connect remotely to the security network via your OPSEC.
เออดับไฟฮะดับไฟดับไฟอย่าเพิ่ง เอา
One of you needs to remain within E M F
ไม่ทันละกู
เอาละ
induction range of the network port while the intrusion routines hack the system's firewall.
ดับไฟดับ ไฟ
It should take about a minute.
ทำลายไฟวอล
ไปคุมเลยป่ะ ผมต้องอยู่ใกล้ๆเครื่องโหลดหนังโป๊ครับ ไม่งั้นมันจะโหลดช้ามาก
จัดการกล้อง
หนังโป๊เฮียฮะ
เนี่ย
ใหญ่ชิบหายไฟล์เฮียแม่งดู
แปะ
ไฟใหญ่ไฟใหญ่โคตร
แปะ โอเค
เฮ้ยมันมาแล้วตัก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  เพื่อกักไฟ
Execute อืม อุ้ยสัตว์
ไม่ได้เล่นนานคิดดูทำอะไรไม่เป็นเลย
อ่าฮะ ก็เล่นๆไปเราเอากินเกียนไม่ได้เอาโปโป โอ้ย เฮ้ยระเบิด
กด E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 
อืมเออนั่นแหละ
นั่นแหละ
เออ
ไม่ได้เล่นนานเกมนี้ผมเกรียนมาก
เกียนสึกเกียนสมชื่อ
ปกติล็อกไอโลต้องบ้าบิน hardcore gamer ครับผม hardcore ตัวจริงกันแหละ
อ่า ใช่ใช่ โอ้ยโอ้ยเดิน slow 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 ไอ้เหี้ย หลุดอีก
และ เออมันจะหลุดอะไรนักหนาเอ้ย
อะไรนักหนาวะ
เครื่องหนังโป๊เฮียอะไรเนี่ยเอ้ยโหลดช้าจัง
ใจเย็นใจเย็น reload จะมีใครมาอีกวะน่ะ
ไม่มีใครมาหรอก มันรู้ว่าเราโดนหนังโป๊อยู่มันไม่กลัวหรอก
อ่า
ไอ้เฮียเครื่องเฮียไม่สนใจมากก็ยิงแม่ง ไอ้ระเบิดระเบิดทิ้งที่นี่ควรสมควรระเบิดครับ
สมควรระเบิดใช่ไหม
เอ๊ะคนเดินไม่ได้ยินเสียง เออมันสมควรจริงว่ะ ไปอีกลูกแล้วกันโอ้
โอ้ย
ไม่เอาลูกลูกเดียวไม่พอโอ้
พอแล้วโอ้ย
ออกลูก
เดี๋ยวหลังโป้ไม่ได้โหลด
เออเครื่องเฮียเนี่ยกูไม่สนใจมากก็ไอ้สัตว์เอ้ยอย่าอยู่เลยอ่า
โอ้ โอ้ยหมาอุดไว้กูโดนระเบิดไม่ตายใครมาวะ กูกำลังเครียดอยู่มึงอย่าเข้า
กูโหลดอะกูไม่ได้ไอ้แม่ ยาย
We've got the embassy on full lockdown.
ไปแล้ว ฟังมาอีกแล้วนะ
The men carrying the crate were cut off before they could reach Bangkok. Right now they're stuck on the second floor
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกู
เออ ปิดประตู
terrace connecting the main building with the embassy annex.
โอ้ย แม่งบีบประตูเข้ามา
Kestrel, it's now or never.
อะไรอะไรทำ พี่กู
Secure that crate.
ตายห่าแล้ววะ
ไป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 
เฮ้ยประตูเอ้ย
ปีเข้าไป
เราต้องห้ามเปิดประตูครับ เราต้องพังเข้าไป
อืม โอเคพังเข้าไป เข้าไป Spartan kick ไม่เปิดในสัตว์
Watch it. We're picking up E M F traces.
เลเซอร์
Use your goggles to spot the lasers. If you start hearing a tone on your headsets, it means you're getting too close.
บ่นเหี้ยอะไรครับหัวหน้า เฮ้ยตู้เลสู้นี่หว่ามันมีเลสู้อยู่แถวนี้
เลซู
ตันแม่งเอ้ยตู้ไม่ออก
ไม่ออก ไม่เคยออก
เปิดธรรมดาก็ได้นี่หว่าประตูไม่ได้ล็อก ประตูมัน unlock แล้ว
We just picked up a call from Bykov's phone.
ประตูแม่ง อีโม
ปีนปีนปีน อ้าวไม่ปีน
Bad news. He's decided the merchandise is too hot to hold on to.
เอ้ยอันนี้ต้องไปเงียบนะ ฮะต้องไปเงียบ
His guards are wiring the crate with thermite charges now.
มากมาละข้างล่างเอาเอาเลยไหมข้างล่าง
ต้องไป ต้องไป เดี๋ยวผมพาเขาไปนอนหลับในดงหญ้าหลับหลับในดงหญ้าไป
เอาไม่ <laughs> ไม่เข้า ยิงแม่งเลยกัน ยิงกลรัวๆเลยไหมนะ
โอ้ย ทำเมียคุยเมียเมียตายมึงตายแทนเมียก่อนแล้วกัน
ข้างล่าง กี่ตัววะ
มาสองตัวก็สอง กดเลยกดกดกด
อุ้ย
กระจุยครับ
อ้าวยิงทะลุกำแพงอีกกู
ไปได้สวยไปได้สวย ถือว่าสวยผมลงล่างอะ เอาปีนมากไม่ดีปวดแขน
อืม อ้าวเดินเดิน
เอาเอา อะไรเนี่ยเดินเดินสวนทางกันโอ้
แล้วเดินแล้วเดินไม่ปวดขา
กลับไปเออ ข้างบนข้างบนเยอะแยะเลย
โยแยะโยแยะ ย่องไว้ย่องไว้
ผมไต่ไปฮะ
ตีนแมวตีน
เฮ้ยที่อะไรสัตว์คุยโทรศัพท์อยู่เหรอมาขอคุยด้วยคน อะไรมึงขอคุยด้วยคนได้เปล่าฮะฮะไม่ให้คุยก็ตายไป
เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สัตว์เอ้ย หลับไปซะมึง ติ้ว execute แจมเอายิงพร้อมกันอีกเออ
นี่เอาหน้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าอย่ายิงยิง เดี๋ยวเก็บมันเองเก็บมันเอง
ชิว
เอา เฮ้ยตัวข้างๆตัวข้างๆข้างๆข้างๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเก็บไป
โอเคจัดไป เอาเป็นเหี้ยเนี่ย
ไอสัตว์เอ้ย อะไรวะเนี่ยกูเก็บมันดีดิ
อะไรมึงเอ้ยดึงเพื่อนกูไหม เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันขังหนังโป๊เย็ด
เปิดได้เปิด
ตั้งโอ้ว่าคลิปนี้แม่งควรตั้งชื่อตามหาหนังโป๊ที่ ที่บางมะกง
มันเรายิงไม่ระเบิดนะเราอย่างนี้ ปูม
โอ้ไม่เลิกใช่เปล่าไม่เลิกใช่เปล่าสงครามระเบิดเหรอไม่เลิกเออ เออเอาอีกเออ
โอ้ยพอแล้ว เปลืองระเบิด โอ้ยยาย จะยิงกันระเบิด เกลียดสมเกลียดเลย
เอ
พอยาไม่กิ้งหลบ
ไม่ระเบิดวะ มันไม่ระเบิดอะโอ้มา
กิ้งหลบไม่ระเบิดอุ้ย
Contents of the crate later, Archer. Right now we've got a bigger fish to fry.
พอแล้ว
Banquet area and interrogate Bykov before his
ระเบิดหมดแล้วมั้งนะ
หมดแล้ว
men can break it
ใช้หมดทุกอย่างครับที่มี
เอาเยี่ยมอี พี โอเคไปไปไป พอละเกียนมาเยอะมาก
เกรียนสุดๆเกรียนสุดตีนครับคลิปนี้
เออ ปิดไฟปิดไฟเออ
ไป
เอาไอ้เหี้ย
หลุดอีกแล้วเหรอ แน่ใจแล้วเหรอครับ
โอ้ยกูจะเบื่อคอมด้วยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวเดี๋ยวก็หลุด
เอาคอมมาทุบทิ้งเหรออืมอืมมีใครไม่เอ่ย
มีเท่าที่เห็นนะสองตัว
หนึ่งแป๊บนึง
เมื่อกี้ออกไปดูคลิป
เล่นยังไงวะ
คลิปที่ตัวเองอัดไว้
พี่ ทางซ้ายทางซ้ายผมจัดการแล้วกัน
อืม
หรือจะ ready to engage ไม่เอา engage ไม่หนุก เล่นนี้หนุกกว่า
มานี่มา ยิงแม่งอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทิว
เออซ้ำอีก
อ่ะต้องให้ไก่บินชนกันครับไก่ชนหนึ่งสองสามเอ้ยไก่ตายคางอากาศ
ถ้า <laughs> ชนอีกอะ เฮ้ยตรงตรงนู้นตรงนู้นนู่นนู่นตรงระเบียงนู้น
ไวพิกซี่อยู่
เปี่ยง
นะครับ
ระวังเลเซอร์นะ Time to die เออ
เอือ กันครับ เลเซอร์พอ โอ้ยเยอะเลย ศพเพื่อนแล้วสองคน
แหมนี่มันห้องอาร์ตโดยแท้จริงเลยนะมีแต่รูปภาพ
แล้วก็มีคราบเลือดด้วย
เฮ้ยมึงจะเห็นจะเห็นอือ
กระจุยครับขอบคุณ เฮ้ยมีเลเซอร์ทางขวา
โอ้ยดีบังไว้ก่อน
โอ้วันนี้ผมเล่นเกมนี้แปลกมากเดี๋ยวผมมาเว็บโหลดบิตมา
แหลกอ้าว
เพิ่งนึกออกว่าเพิ่งนึกออกก็โหลดไว้
อ่าเว็บ
อุ้ยเลเซอร์อีกแล้วตาย
อ๋อ ไต่ ไต่ไม่ได้โอ้ติด
ใครพร้อมที่จะตายบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟปิดไฟ โอเค
อืม พร้อมไหม
พร้อม จะทำอะไร ทำอะไร
เอ้ย
อ่าใครเสียงเสียงอะไรใครทัก stream มาวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
บูเลยบูเลยไม่มีใครอยู่แล้ว
อะไรมึง
จัดเลยจัดเลย ซ้ำมัน
สันระดับบิด
สั้นและปรับเกียรติ
กูจะพาพามึงไปอย่างอื่นแล้วที่ไม่ใช่ขวดอ่ะ
กำแพงดีกว่าไหมกำแพงหนุกกว่า
กำแพงไหน
กำแพงอะหินเนี่ย
เป็นไง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่หินเนี่ยหินเนี่ย
ตรงเดิมไม่ใช่เหรอ
ครับผมลองดูลองดู
มามึง อุ้ยอุ้ยเอาเหวอเหวอเหวอ
แตกไป เจ็บมือ ไปพี่ไปลองไปลองโอ้ยกันไป ไม่เจ็บมือเหรอต่อยกำแพง
ว้า
ลองอาร์คเลย
ต่อดิต่อดิ
อะไรขวด
เอาแล้วขวด <laughs> เฮ้ยทำไมขวดลงมาอยู่ข้างล่าง
ขวดเอาไม่มีขวดแล้วเราจะเอาขวดเอาไหนมาเล่นเนี่ย
ทำอย่างอื่นดิเอาอย่างอื่นดิ
มันจะมีอะไรอีกเนาะ Tell me
เอา
tell me dot com นี่ดีกว่าเฮ้ย
อู้
จูบ จูบมัดไปก่อน ไม่มีอะไรไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังมันพูดครับ
ไม่เห็น เตียง หลอดไฟ
เดินเล่นดีกว่า เฮ้ยมันมาแล้ว
Archer,
เนี่ย
Kestrel,
จัดจัดจัด จัด
secure the intel we can identify the network and possibly to locate those deputies.
เอา ยัง ไม่มาเลยรีบระเบิดไปไหน
Now, I need you to clear the area before external security forces arrive.
มันอยู่หน้า ประตูอ่ะ
บักว่างั้น
Aviation assets are on orbit just beyond the embassy perimeter. Make your way to the
เดินวางระเบิดเอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยทับหัวผมทำไมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ระเบิดระเบิดผมอยู่อย่างนี้ดีกว่า
อยู่เอาไอ้
ตูมตูมทีหลุดเลย
ตูบเอา
เอือบอ่ะ เอาหลุดตูมทีหลุดเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ไหวแล้ว เอา
อ้าช่วยด้วยโดนช็อกแล้ว
โดนช็อกโดนโดนช็อก
เงาเท่มากเลยเมื่อกี้ เอ้ย
กล่องนี้ขอ
เล่นเกมอยู่เนี่ยนี่กูเล่น Splinter Cell เล่นแลมโป้เนี่ย
ธรรมดาทำอะไรอู้อุ้ยตกบันได
ตูม สไลด์สไลด์บันได
สปาร์ตัน คงเลย
ตีน
อืม
โอเคถอยครับเราไปเอาระเบิดกันเมื่อกี้ปลาเล่น
เฮ้ย
Kill them all
อืม เฮ้ยเอา
จิ้ว
จะพามันไปบินเล่นได้หน่อย
ไอตัวนี้ผมขอ
อุ้ย การ์ตูนอะไรเอา
โอ้ยการ์ตูน อ่ะ
Picking up E M F traces en route.
อย่า ขยับถ้าขยับกูจะยิงไม่โดน
There are laid laser-triggered mines up there.
เนี่ยแหละขยับจะยิงโดนมากกว่า
วิ่งวิ่งเล่นแล้วคุณ
แล้ว มีอารมณ์ไม่ไม่มีอารมณ์ที่ยังเงียบแล้ว
เอเคไม่อะ
มานี่ลงมาข้างล่าง เอาบั๊ก
บักหายไปเลย นี่มีดสปายว่าเดี๋ยวแทงทีแม่งหาย
ข้างล่างมันมีชาวบ้าน โอ้โหมากันตึมอ่ะ มากันตึม
สวัสดีเพื่อน เอา
พี่มาดูเขาบินเล่นดีกว่ามา
เออได้
แหม
มาบินเล่นนะ
กำลังจะพาเขาบินเลย
บินเล่นอุ้ย
มีเลเซอร์หรือบอก
เฮ้ย
ตายยังตายยังยังไม่ตายก็ชนต่ออีกครั้งนึง
ไม่เอาแล้วกูสแกนละ
อีกไหมอีกไหม
ลืมอ่ะ รับ
เร็วโอ้โหโมเดล โมเดลจะบินเล่นอีก
บินเล่นยายาเอาโคก
เฮ้ยเพื่อน ตึกบนเนี่ยสวยดีนายอยากลงไปเดินเล่นล่างไหมไม่อยากเฮ้ยนายต้องอยากอีกแค่ได้ยินเสียงในหัวนายอยากลงอ้า
อะไรวะ ไปต่อไปต่อ
มุกนี้อีกแล้วเหรอครับ โอ้ไม่ได้อยากเล่นเลยมุกนี้เดี๋ยวนะมันมีมันมีฝั่งนู้นอีก เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอาอีก เดี๋ยวเดี๋ยว
ปีนปีน
โอเคกูไม่กลัวมึงยิงกูดิ
อ่ะ
เอา โอ้ ตูม
เอา ไม่ได้สแกนใช่ไหมนะ
ผมจงใจ
จงใจ เอาเรียกเสียงหัวเราะนะ
เออมึงตายตัวมึงตาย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 เออ
ตาย เดี๋ยว เดี๋ยวได้ตายอ่ะเดี๋ยวได้ตายนั่นแก๊ส
อะไรมึงอะไรมึง ตูม
เอาพอแล้วนั่นดาวเลยเห็นไหม
เออ โอ้โหดูท่าตายเลย
เอาปั๊มหลัง
ทำไงปั๊มหลักให้
เอาไม่ไม่ฟื้นนะ เฮ้ย ฟื้นดิ
โอ้อะไรวะ
เหี้ย
พี่ปาระเบิดใส่ผมไหมดิ
อะ
ปาระเบิดใส่ผมหน่อยดิ
อย่าเดี๋ยว มีตู้
เอออ่านั่นแหละฝืนแล้ว
ฟื้นด้วยระเบิด
ขอบคุณครับที่
เกรียนว่ะ
ที่ปลุกชีพผมเลยระเบิด
โอ้
เดินผ่านเดินผ่านระเบิด นี่เป็นไรไม่โดนระเบิดเลย อมตะแล้ว ก็อด mode ก็อด mode
เมื่อกี้โคตรฮาเลย
mode เอื้อสะดุดกูโดนโดนทุกตัวครับระเบิด
พอละพอละ อุ้ย
เอื้อโอ้โหสไลด์ที่นอนเฮ้ยเลือดผมไม่ลดเลยพูดจริงนะเนี่ย
พอละมั้ง ไม่ ไม่ลดเพราะมันเป็นลูกี้แล้วคุณเอาเกาะมา ไปโยน
เร็ว
โยนกระป๋องน้ำอัดลม
ระเบิดหมดแล้วตุ๊กแกแม่จ๋ามาปักกิ่ง
อุ้ย คุณ คุณคุณเลือดไม่ลดแต่ผมลดนะแดงแล้วเนี่ย
ผมยังไม่แดงไงนะผมเล่นเท่าไหร่ก็ไม่แดงไงเนี่ย จะเคลียร์ออกมาจากประตูดิ
มาแล้วมันวิ่งมาหาคุณแล้วนะเยอะแยะเลยนะ
มาละ เตรียมตัวกดระเบิดนะฮะผมซุ่มอยู่งี้เอง ไม่ไหวไม่ชอบซุ่มอะ มันแหลกอะวันนี้ผมแหลกเป็นพิเศษเลย
ผมก็แหลกฮะแต่แต่อย่างน้อยมันก็พอยิงไฟโดนนะ
ยิงแม่นเลยก็ซ้ำอะถ้าแหลกอย่างเงี้ย
เอือไฮพอด สัตว์
Splitter Cell กระปูเลยถือ เอ เค แล้วยิงชาวบ้านน่ะ
โอ้โห เอาไปอีกไป
พาเขาบินดีกว่าอย่าอย่าฆ่าเขาอย่าฆ่าเขา ผมพาเขาบินดีกว่า
อย่าอย่า อย่าเพิ่งหลุดตอนนี้อย่าเพิ่งนั่นไอสัตว์
อย่า
เอออะไรนักหนาวะเนี่ย
อุ้ยอะไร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 ไปไปไปใส่หัวไปใส่หัวไปอ้าวสลบอีก
ตายไก่มากันไม้
ไม้กันหมาไม่มีประโยชน์เลย
ไม้กันหมากู ไปพูดหมากันไม้ มานี่เลย
พาเขาโยนลงไปพาเขาไปบินพาเขาไปบิน
โอ้โอ้โหกูโดนลมยิง
เอ๊ะผมยังไม่ตายคนเดียว
สิบวิ
พาไปบินเอ้ย
เฮ้ยปั๊มปั๊มดีๆปั๊มดีๆอ้าวอะไรอ่ะ
อ่ะ
อ้าว
ไม่ตายเอา
ไอ้
ปั๊มด้วยกันนี่ปั๊มเอา
นะ